สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมซีนะครับรับบทเป็นเจโรมครับ
สวัสดีครับ ผมคีนครับ รับบทเป็นจินครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head นั่นเองครับผม
วันนี้แพ้อีกแล้วนะจ๊ะ น้องจิน
แค่น้องมึง กูเกิดก่อนมึงด้วยซ้ำเผื่อมึงลืม
เกิดก่อนกูแค่7 นาที ภูมิใจมากเลยดิ
เจโรมจะเป็นคนที่มีพลังวิเศษนิดนึงก็คือเห็นภาพอนาคตได้ในเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในแก๊งเพื่อนครับผมแต่ว่าจะพิเศษหน่อยก็คือเจโรมมักจะตีกับจินเสมอนั่นเอง
หงุดหงิดง่ายแบบเนี้ยระวังความดันขึ้นนะจ๊ะ
สัตว์
เฮ้ย เอาไป
เอ้ยเหี้ย ฝากไว้ก่อนนะมึงอะ
เป็นแก๊งเพื่อนนะครับ ก็จะมีจาว่าพี่เซิร์ฟแล้วก็พี่เจเจครับรวมกัน 5 คนแล้วมีเจโรกับจินด้วยใช่ครับแล้วคือคราวนี้ก็คือโอเคทุกคนเลยยกเว้นกับเจโรก็คือเป็นแก๊งที่แปลกๆเหมือนกันครับ ก็คือมีแก๊งเดียวกัน แต่ว่า2คนไม่ถูกกันและอีก2คนก็เหมือนจะจีบกันไปกันมายังไงก็ไม่รู้ครับผมก็เลยเป็นทำให้เรื่องมันเฮฮาครับในเรื่องนี้ใช่
ใช่
มึงโกรธกูเรื่องน้องบีมเหรอ
กูไม่โกรธ
แล้ว
แต่กูเกลียดมึงไง ถึงจะมีเรื่องน้องบีมไม่มีอ่ะ กูเกลียดมึงอยู่แล้วเพราะงั้น มึงเลิกยุ่งกับชีวิตกู ก่อนกูจะหมดความอดทนมาซัดหน้า
นั่นสิครับผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อืม
ผมก็อยากรู้ว่าทำไมมันถึงเหมือนอารมณ์แบบว่าอยู่ๆไปเถอะอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นแต่ก็แบบสุดท้ายก็แบบตอนเราทำอะไรก็ทำพร้อมๆกันนะครับใช่ไหม
ก็จริง ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เฉยๆเราชอบแกล้งเขา
อืม
ใช่ แกล้งเรามันสนุกดีเหมือนแบบเราแกล้งเพื่อนเนี่ยครับ
อืม
เขาอาจจะไม่ชอบเราแต่เราชอบ
ชอบอะไรครับ
ฮะ ชอบแกล้ง
อ๋อแล้วไปเออโถย
ไปอ่างกูเหรอ ฉวยโอกาสแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
มึงก็เอาไว้กูดิ ฮ่าตายแล้ว เฮ้ย
อืม
อืม
มีส่วนที่แอบคล้ายอยู่ครับผมก็ซนๆเหมือนแบบชอบหยอกล้อกับเพื่อนน่าจะคล้ายคล้ายๆผมอยู่ใช่ คล้ายๆกับตัวจริงแต่ว่าก็จะมีแบบบางมุมที่แบบอาจจะไม่เหมือนมากเท่าไหร่อย่างเช่นแบบว่าเถียงกันไปกันมาครับปกติในชีวิตจริงอ่ะผมจะเถียงไม่ค่อยชนะ
จริง <laughs>
จะเป็นคนแบบว่า เออเถียงแล้วเออพอแล้วเหนื่อยขี้เกียจเถียงแล้วก็ยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีมุมเหมือนบ้าง ทุกคนชอบมองว่าผมเป็นคน energy เยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะขี้วีน ส่วนใหญ่หัวร้อนเวลาวีนอาจจะเป็นวีนเล่นๆกับจาว่ากับวิลเลียมอะไรครับไม่กี่คน
อืมอืมอืม
แต่ของจริงก็จะเป็นคนแบบว่า มัน ไม่ได้ไม่ใจร้อนขนาดนั้นนะก็เป็นคนแบบว่าเรื่อยๆเป็นคน energy เยอะ friendly นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ย ค่อนข้างคิดว่าตัวเองเป็นคนนิ่งๆแต่คนรอบข้างชอบบอกว่าไม่จริงก็เลยต้องถามคนข้าง
ไม่คนข้างๆส่วนใหญ่อาจจะเห็นเขาในมุมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ๆทำงาน
เหมือนแบบชอบ alert ต้องทำงานมันก็จะแบบต้องสูบ
ใช่ใช่
energy ออกมาเยอะแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวก็
ใช่ใช่
เหมือนเขาก็มีโลกของเขาอ่ะมีมุมของเขาเขาก็ชอบนั่งคิดกับตัวเองทำนู่นทำนี่แบบที่เขาชอบ
อืม ใช่ เรื่องการทำงานครับ
มากกว่าส่วนใหญ่ผมอะไรก็ได้อะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ซีเป็นคนฝ่ายยอมผมก็เป็นฝ่ายแบบได้ไหมได้ไหมซีก็จะเอาเหอะได้หมดเลยอะไรเงี้ยใช่
อืมอืมประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวจะจับไปขังคู่กันให้อยู่กันสองคนให้เข็ดเลย
นอนด้วยกันช่วยเหลือกันทุกอย่างในชีวิตประจำวัน
อืม
รักแม่ครับ รักครอบครัว
เหมือนเอ้ยเออรักแม่เหมือนกันแต่ว่าชอบเถียงกับแม่ด้วยอะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าชีวิตจริงผมอะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ค่อยเถียงขนาดนั้นนะ เหมือนแบบจะเถียงแบบเล่นเลยอะอันเนี้ยคือในตัวละครคือแบบ เถียงกับแม่แบบ
ช็อตช็อตช็อต
ช็อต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 เล่นเล่นไอ้นั่นไปเลยอะครับ
ใช
ใช่เหมือนแบ่บเราได้ทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน
แสดงว่าอยากทำมานานแล้ว
ไม่ได้อยากทำขนาดนั้นแต่ว่าแบบมันมีอีกแบบหนึ่งก็คือเถียงแบบกับเพื่อนอะไรเงี้ยใช่
อืม
เสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เว้ย เฮ้ย
หน้ายังกับแมวเพิ่งเกิด เสือกบอกตัวเองเป็นเสือ
ไม่ถูกกันก็อยู่ไม่ได้
ไม่ถูกกัน อยู่ไม่ได้ครับใช่
ใช่
ไม่ได้นะ
ในเรื่องในเรื่องเหรอผมว่าไม่ได้
มันไม่ได้
อืมอืม
ในเรื่องมันเกินกว่าไม่ถูกกันแล้ว
เพราะว่าสมมติเราในตัวผมเองในเรื่องอะผมอาจจะไม่ใช่คนที่วีนไงผมอาจจะชอบแกล้งผมอะอาจจะอยู่ได้แต่เขาอาจจะอยู่ไม่ได้
อืม
ประมาณนี้
ผมว่าถ้าเกิดมันชอบได้อะ ผมว่ามันก็ต้องจีบได้เหมือนกันนะถ้าเกิดสมมติเราคลิกแล้วอะแสดงว่าต้องเห็นอะไรตัวเขาแน่
เออ ถ้า ถ้าชอบได้ก็แสดงว่ามันก็แบบกลับมา
ๆใช่
สานสัมพันธ์ได้ต่อ
ใช่ครับผมว่า ไม่บอกครับดี contrast ดีคนจะไม่รู้
ไม่บอกไม่บอก
ใช่ไหมใช่ไหมคนจะได้ไม่รู้เอ้าคนจะได้ไม่ต้องรู้รู้สึกว่าเออเนี่ยไม่มีทางแน่ๆมันจบไม่มีเรื่องอะไร
ใช่ ถ้ามันเป็นความลับระหว่างคนสองคนก็พอ
ใช่ใช่
ถ้าที่เห็นใน
อืม
trailer ก็จะหลายซีนเลยครับ
อืม
อย่างซีน ซีนสุดท้ายก็ชอบเพราะว่าแบบโอ้สวยมากแล้วก็ซีนที่แบบเหมียวเหมียวอันเนี้ยผมก็ชอบ
ชอบเนี่ย
เหมียว เหมียวอย่างเงี้ย
อ่าก็น่าจะเป็นซีนขับรถครับซีนขับรถแล้วก็ซีนเหมียวของผมเหมือนกันแต่มันจะอันนี้แล้วก็อันนั้นต่ออะไรอย่างนั้น อันนี้ก็ดูฮาดีครับคนจะไม่ค่อยเห็นผม aggressive สักเท่าไหร่ ใช่ไหมเออใช่ก็ชอบขับรถเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ใช่ครับ
adventure ดีอะไรเงี้ยผมชอบเล่นเกมขับรถอยู่แล้ว
มึง มึง
อืมใช้ไปดูอนาคตเลยครับแบบว่าอนาคตจริงๆอ่ะอันนี้ผมตอบจริงๆนะคือผมอยากเห็นไอ้ซีรีส์เรื่องเนี้ยในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง
สำหรับผมก็อยากไปดู ชีวิตตัวเองในอนาคตเป็นยังไงครับ ช่วง ถ้าอยู่ถึงก็ประมาณ70-80ใช่ครับอยากรู้มันจะสงบไหมหรือมันจะเป็นยังไง
อืม
มึงอยากเอาชนะไอ้จินมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ แค่คนที่ไอ้จินมันชอบอ่ะ มันดูน่าสนใจกว่าคนอื่นดีมั้ง
ก็อยากฝากบอกว่า เจโรมก็ ซนมากเลยนะ <laughs> อย่าล้อเพื่อนเยอะเดี๋ยวเพื่อนงอน <laughs> ครับผมแค่นี้ครับ
ฝากบอกจินว่า เอ้ยจินใจเย็นลงบ้างรู้ว่าเป็นคนแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะฟึดฟัดและอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายก็รู้สึกว่าใจะเย็นบ้างเราจะได้ค่อยๆคิดทุกๆอย่างครับ
มึงขึ้นมาเก็บไปกูนะไอ้เจ
ถ้ามึงไม่แย่งมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
มึงโทษกูเหรอ มึงเป็นคนขโมยเองด้วยซ้ำอ่ะ
ขโมยก็แย่แล้วมึงทำตกไว้ในห้องน้ำกูเลยเก็บไว้ให้
อยากบอกว่าเออ จินไม่ต้องหัวร้อนง่ายก็ได้ไหมแค่พูดเล่นๆเอง
อ๋ออยากบอก
เออทำไมต้องมาเถียงด้วย เออ
อยากบอกเจโรมว่างั้นก็ไม่ต้องพูดก่อนสิถ้าไม่จะพูดเรื่องก็ไม่เกิดแล้วอย่ามากวนได้ปะอะไรเงี้ยครับผมบอกตัวละครครับบอกตัวละครใช่ตัวละคร
เออ
น้ำมะพร้าวครับ
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
เหมือนกันน้ำมะพร้าว
เขาก็ชอบกินน้ำมะพร้าวแต่ว่าอาหารที่เขาชอบกินคือจะเป็นเมนูกุ้งทุกเมนู
<laughs> ใช่
จะมีกุ้งเออคือชอบหมด
เขาชอบกินพวก แซลมอนอันนี้ชอบกินเหมือนกันชอบกินแซลมอน
จริงๆชอบกินหมดเลยใช่
ใช่กินชอบกินแซลมอน
กินอะไรก็ได้ครับ
ไม่ค่อยสนุกหนังแอคชั่นนะ
ดูได้เหมือนกันดูได้หมดเลยใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูหนัง
เออใช่ เหมือนกันก็เลยตอบไม่ได้เหมือนกันชอบดูหนังอะไร
ใช่ แต่เพลงจะรู้เพลงเขาจะชอบฟังเพลงเศร้า
ใช่ใช่เขาชอบฟังเพลงแบบว่า trap trap หน่อยแรปแรปประมาณนั้นใช่
อ๋อใช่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 
โอ้ บอกกันหมดแล้วแหละรู้หมดแล้วแหละ
ใช่ ก็อยากให้ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนเป็นประสบการณ์ชีวิตตอนช่วงนี้ดีครับ
ก็ ขอบคุณที่ตอนคุยกันแล้วก็ฟังรับฟังกันแล้วก็นำมาทำแล้วก็ ปรับมาใช้ในถึงทุกวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากถึงแฟนๆทุกคนที่มาดูเรานะครับก็อยากให้รู้ไว้ว่าพวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันมากออกกองกันติดกัน 2-3 วันแต่ว่าพวกเราก็รู้สึกว่าอยากให้ออกงานออกมาดีถึงแม้ว่ามันจะกี่เทคหรือมันจะกี่คัทแล้วก็บอกพี่นิวตลอดว่าพี่อะไรที่มันภาพสวยอะไรที่มันแบบว่าดูแล้วมันดูดีเนี่ยก็ขอให้บอกพวกเราพร้อมทำใช่ครับถึงแม้อาจจะมี เหนื่อยบ้าง energy หายไปบ้างแต่พวกเราก็ตั้งใจทำเรื่องนี้มากครับขอบคุณที่
อืม
support กันนะครับ
ครับก็ ฝากสำหรับทุกคนที่กำลังติดตามพวกผมอยู่นะครับซีคีนครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามมาตลอดครับผมบอกเลยว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทำไมทุกครั้งที่กูฝัน ถึงต้องเป็นมึงตลอดเลยวะ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์ของพวกเราซีคีนเซิร์ฟจาว่าแล้วก็พี่เจเจครับ
on air ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 นทางช่อง GMM 25 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน TrueVisions Now ครับแล้วก็ขอฝากเพลงพวกเรานะครับเป็นเพลงคู่ของพวกเราก็จะมีชื่อว่าคิดว่าไม่แต่ดันใช่ครับ
ครับ และนี่ก็คือ The Next Friends ครับของซีครับ
และของพี่คีนครับ
เมาส์มอย
เมาท์มอยจอยจอยฟิลเฟรนส์
Feel Friends